คาถาร่ำรวย สวดแล้วระวังเงินเต็มบ้าน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำคาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับสายมูอีกเช่นเคยนะครับว่าคาถานี้เนี่ยเป็นคาถาที่มีชื่อว่าคาถาร่ำรวยนะครับถ้าเราสวดแล้วเราออกไป ทำมาหากินเนี่ย รับรองเลยว่า รวยแน่นอนนะครับยังไงก็ร่ำรวยนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถานี้เนี่ยจะช่วยเรียก สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับก็พระคาถานี้เนี่ยวิธีการสวดเนี่ยก็ให้ท่องนะโมสามจบก่อน จากนั้นสวดตามผมดังต่อไปนี้นะครับโอม มหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิ จงมา ทะนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง บทนี้นะครับให้สวดเนี่ยก็ ให้สวดก่อนออกจากบ้านแล้วก็สวดก่อนนอนนะครับบทคาถานี้เนี่ยจะเป็นคาถาที่เรียกเงินเข้าบ้านนะครับให้เราพยายามสวดทุกวันนะครับถ้าวันไหนเราไม่สามารถที่จะสวดได้จริงๆบางทีเราอาจจะป่วยเราอาจจะรู้สึกขี้เกียจหรือเราอาจจะรู้สึกแย่ๆนะครับก็ให้สวดในใจก็ได้นะครับบางทีเนี่ยไม่ต้องออกเสียงก็ได้นะครับสวดในใจก็ได้นะครับหรือบางทีเนี่ย เราอาจจะเปิดฟังเอาก็ได้นะครับเปิดฟังก็ได้เหมือนกันแล้วสวดตามในใจก็พอนะครับเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีวันที่เราไม่สบายมีวันที่เรารู้สึกเหนื่อยมีวันที่เรารู้สึกแย่ๆมีวันที่เรารู้สึกท้อแท้นะครับบางทีเนี่ยการสวดออกเสียงเนี่ยบางวันเราก็ไม่อยากทำผมก็เข้าใจนะบางครั้งผมก็เป็นนะครับบางวัน ขี้เกียจก็มีนะครับอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับบางทีคาถาสั้นๆอ่ะแต่ทุกอย่างอ่ะผมบอกนิดนึงว่าคนเราเนี่ย จะอะไรก็ตามแต่นะจะดีแค่ไหนเป้าหมายจะสูงแค่ไหนหรือบางคนเนี่ย จะขยันหรืออะไรแค่ไหนบางครั้งนะครับผมเชื่อว่าบางครั้งนะมันก็แพ้ความขี้เกียจนะครับก็สวดในใจก็ได้นะครับหรือสวดอิริยาบถไหนก็ได้นะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยมีความเชื่อนะครับว่าเฮ้ยถ้าเรานอนสวดมนต์เนี่ยจะบาปหรือเปล่าหรือว่าเรา ไม่ได้นั่งสวดต่อหน้าพระจะศักดิ์สิทธิ์จะขลังไหมจะบาปไหมไม่จริงนะครับการสวดมนต์เนี่ยผมบอกก่อนนิดนึงว่าคุณสวดอิริยาบถไหนก็ได้นะครับเอาง่ายๆอันนี้เราพูดกันตามตรงเลยก็คือคนเราเนี่ยเวลาจะละสังขารหรือจะอะไรพวกนี้เขายังไม่เลือกเวลาหรืออิริยาบถเลยถูกไหมครับการสวดมนต์การทำความดีก็เหมือนกันไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกอิริยาบถนะครับฉะนั้นเนี่ยการสวดมนต์เนี่ยสวดอิริยาบถไหนก็ได้ทั้งนั้นนะครับบทไหนได้หมดนะครับ สวดเราจะยืนเดินนั่งนอนอยู่จะทำอะไรสวดได้หมดสวดในใจก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยการสวดมนต์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับชาวสายมูนะเพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยเป็นการดึงพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกเข้ามาหาชีวิตเรานะครับ ก็วิธีการสวดเนี่ยผมแนะนำไปแล้วนะครับว่าให้สวดเป็นเลขคี่นะครับก็คือสวด1จบ สวด3จบ สวด5จบสวด7จบสวด9จบ แล้วก็ถ้าใครขยันนะครับหรือว่ามีเวลาว่างเนาะก็สวดยาวไปเลย108จบนะครับเพราะคาถาก็ไม่ได้ยาวมากนะครับโอมมหาลาโภโชคะวันตังเอหิจงมาทนะปาตังมากะมายังอัคโต ปาลิติโย วันชิตตวานะมามิหังคาถามีแค่นี้เองนะครับสั้นๆหรือว่าบางคนเนี่ยจะใช้สวด สูตรใช้สูตรสวดตามกำลังวันเกิดก็ได้นะครับอาทิตย์ก็สวด6จบจันทร์15อังคาร8พุธกลางวันก็17พุธกลางคืนก็12พฤหัสก็19ศุกร์21เสาร์10นะครับก็สวดตามนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเนื้อคาถาเนี่ยก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับหรือว่า เราจะสวด แบบ บริกรรมในใจเอาก็ได้นะครับซึ่งคาถานี้เนี่ยก็มีเคล็ดลับนะครับก็คือสวดแล้วเนี่ยก็คือให้ในตอนเช้าอ่ะให้เราไปทำบุญใส่บาตรแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับคุณพระรัตนตรัยคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายแล้วก็เทวดาประจำบ้านนะครับหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเรานะครับแล้วคาถานี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเรียกทรัพย์เข้ามาได้นะครับแล้วก็มีอีกคาถาหนึ่งที่จะให้นะครับก็ท่องนะโมสามจบนะครับ คาถานี้เป็นคาถาของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับก่อนสวดเนี่ยก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้วก็ระลึกถึงพระศิวลีแล้วก็ระลึกถึงท่านนะครับ โอเค ศิวลี มหาเถรัง วันทามิหัง ศิวลี มหาเถรัง วันทามิหัง ศิวลี มหาเถรัง วันทามิหัง มหาศิวลีเถโร มหาลาโภ โหติ มหาศิวลีเถโร ลาพัง เม เทถะ คาถานี้นะครับเป็นคาถามหาลาภซึ่งบูชาพระศิวลีนะครับใครที่บูชาพระศิวลีอยู่เนี่ยก็ ดีแล้วนะครับดีแล้วแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็แนะนำว่าให้ ถ้ายังไม่มีรูปปั้นของท่านหรือว่าเป็นพระเครื่องท่านก็ให้ เปิดดูรูปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็อธิษฐานว่าถ้าวันหนึ่งรวยหรือมีทรัพย์มากพอเนี่ยก็จะ เช่าท่านมาบูชาถวายอย่างนี้ก็ได้นะครับก็สวดแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปทำงานนะครับก็ พยายามอย่าหวังพึ่งแต่ ลาภลอยอย่างเดียวนะครับรับรองว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ